สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีนิสัยเสียบางอย่าง แต่กลับไม่ยอมปรับปรุง เพราะมัวคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขารักคุณแล้ว เขาต้องทน ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้มานานแล้ว บอกไว้ตรงนี้เลยว่า คุณคิดผิดครับ เพราะรักได้ก็เลิกรักได้เหมือนกันครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า นิสัยของคุณที่ทำให้หนุ่มๆหัวร้อน นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน คุณเคยทำข้อไหนไปบ้างลองไปเช็คกันดูได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง ตามติดโทรจิก อย่าทำให้เขาต้องสับสนว่าที่จริงแล้วคุณคือคนรักหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขากันแน่ ใครๆก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวกันทั้งนั้นแหละครับ และคุณก็ไม่ควรล้ำเส้น รักกันไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอด และอย่าโทรตามหรือใช้ไลน์จิกจนถี่เกินไปนัก เพราะมันจะดูน่ารำคาญเอามากๆเลยล่ะครับ ข้อที่สอง ข่มเขาต่อหน้าคนอื่น ถึงแม้ว่าตอนอยู่ด้วยกันสองคน เขาจะกลายเป็นลูกแมวเชื่องๆที่ยอมให้คุณโขลกสับได้ แต่เมื่อต้องออกไปเจอผู้คน หรืออยู่ต่อหน้าเพื่อนๆของเขา ให้คุณพยายามอารมณ์ดีเข้าไว้ ใจเย็นๆ ปล่อยให้เขาแสดงบทพ่อบ้านใจกล้าให้เต็มที่กลับไปบ้านค่อยเคลียร์กัน เพราะสำหรับผู้ชายหลายคนแล้ว เรื่องศักดิ์ศรีต้องมาก่อน ดังนั้นอย่าทำให้เขาต้องอับอายต่อหน้าคนอื่นเลยครับ ข้อที่สาม ใช้เงินเก่ง ความสุขของสาวๆหลายคนคือการช้อปปิ้ง ดังนั้นข้ามข้อนี้ไปได้เลยครับ หากคุณยังไม่คิดจะจริงจัง หรือสร้างครอบครัวกับใคร อย่าใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะหยุดก็ควรวางแผนการเงิน วางแผนอนาคต ประหยัดไว้บ้าง จะซื้ออะไรก็ต้องคิดเยอะๆ โดยเฉพาะหากเขาเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้านครับ ข้อที่สี่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อย่าทำตัวเป็นภาระที่ต้องพึ่งพาเขาทุกเรื่อง ไปไหนมาไหนก็ต้องมารับมาส่ง นั่นก็ทำไม่เป็น นี่ก็ทำไม่ได้ แบ่งเบาอะไรได้ก็ต้องช่วยกัน ยิ่งเป็นแฟนยิ่งต้องเกรงใจกันให้มากขึ้น แม้ว่าเขาจะเต็มใจทำให้ แต่หากคุณทำได้ด้วยตัวเอง ความภาคภูมิใจมันจะต่างกันครับ ข้อที่ห้า ไม่มีเหตุผล ผู้หญิงหลายคนมักจะฟังเสียงของหัวใจมากกว่าใช้สมอง จนกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจไม่มีเหตุผล และหากเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้า ต่อให้เขารักคุณแค่ไหน เขาก็เบื่อคุณได้เหมือนกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า นิสัยของคุณที่ทำให้หนุ่มๆหัวร้อน จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การที่คุณสาวๆรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างแบบพอดีพอดี เพื่อคนที่คุณรักได้แล้วนั้น จะเป็นการทำให้ชีวิตรักของคุณสามารถครองคู่กันได้อย่างมีความสุขและยืนยาวตลอดไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ